Hey, do it now. So I got drunk, had sex with all your friends. You told me that I should never.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับผมชายชินครับ
และหญิงยูค่ะ
ในรายการคันสุดขั้วนะครับ วันนี้เรามาพบกับคุณยายครับ คุณยาย อยู่ข้างหลังเราแล้ว รีบตามมาครับ คุณยายครับ คุณยายชื่ออะไรครับ แนะนำตัวหน่อยครับผม
กาบแก้ว
คุณยายกาบนะครับ คุณยายกาบแก้ว
ยายกาบแก้ว
นั่นเองครับ
Turn it up, five minutes to midnight. You're coming home with me tonight.
ก็วันนี้เราก็จะมาพบกับคันสุดขั้วคันนี้ครับของคุณยายกาบ นะครับผม คันสุดขั้วแน่นอนครับ
참 행복해질 것만 같아. Oh yeah.
คุณบอกกับสาวๆว่าเมื่อยแน่ๆเพราะว่าแต่ละคนใส่ส้นสูงมากันครับจัดเต็มมา
กรีดด้วย
แต่ผมไม่เป็นไรเนาะ
<laughs> ผมไม่เป็นไรครับผมชอบ
ลูกแพร่
ผมชอบตากแดดครับ
ลูกแพร่ต้องสู้นะลูกเนาะ
คนแพ้ต้องสู้ครับ
ต้องสู้เหมือน
คุณยายบอกว่าอย่างนั้น
สู้เหมือนยายนี่
คุณยายบอกคนแพ้ต้องสู้
เข้มแข็งเหมือนยายนี่นะ
ครับ
คุณยายคุณยายเดินเดินขายของมานานแล้วใช่ไหม
คุณยายทุกคนนะ
อืม
เข้มแข็งเหมือนคุณยายนะ
เข้มแข็ง
아팠던 어제는 보내주고 또 찾아올 내일에 눈을 맞춰 널 보며
แล้วหยุดเลยให้เลยไหมหยุดเลยพอแซวปุ๊บหยุดเลย
เราแซวบอกว่าคุณยายเดินเร็วมากนะครับ
คุณยายบอกรอลูกหยุดเลย
คุณยายไม่หยุดเลย
Baby, shake it, shake it, baby, shake it, shake it,
คุณยายบอกว่าไม่น่ามาเดินกับคุณยายเลย เพราะว่าคนละลำดับผมบอกว่ามันมันไม่มีหรอกครับลำดับของมนุษย์คนเรา
คนเหมือนกันน่ะ ใช่
เกิดมาก็เท่ากันตายไปก็เท่ากันครับ ใช่ไหมครับคุณยายครับ
น่ะคุณยายเดินไวมากเลยเดินไม่ทัน
คุณยายเดินไวมาก อย่าเอาส้นสูงให้คุณยายใส่มา จะได้เดินช้าๆลงหน่อย
ไปไปวิ่งเร็ววิ่งเร็ว
둘이 싸우지 않게 해주세요. 때로는 심하고 다투지만 그래도
ตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมอาจจะเห็นลมพัดปะ แต่แดดประมาณ สี่สิบ องศา แต่คุณยายแกร่งมากอะ เดินชุกชุกชุกไม่มีอาการร้อนเลยอะสุดยอดมาก
I
건들 건들 걷는 게 난 좋은데 왜 반듯 반듯한 자세만을 원해. 내 꿈은 마이크 쥐고
จริงๆแล้วท่านผู้ชมครับ คนนี้เป็น
คุณลุงอ่ะ
คุณลุงผม
อืม
อ่า
เสียเสียของกล่องมัน
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านรัตนศักดิ์ครับผม
คุณยาตา
อยู่ที่ถนนเจริญเมือง
คุณยาตาสวัสดีน้ำนี่
ใช่ครับญาติทวดของผมเอง
ยาทวดใช่
อืม
ก็อาแปะครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมอาแปะแนะนำตัวหน่อยครับ
อ่าชื่อชัยรัตน์นำไพศาลนะครับ
ครับผม
ก็เป็นลูกค้าเขานี่มานานแล้ว ตั้งหลายปี
ขาประจำนะคะ
ขา
ลูกค้า
ประจำ
ประจำเอ่อ
ประจำครับเดินผ่านที่นี่ก็ ช่วยเหลือกันตลอด
ใช่ใช่
ทำไมต้องซื้อคุณยาย
เพราะว่าสงสารไงเห็นแกมาขายเนี่ยก็ช่วยซื้อ
Love story 내 맘을 전할 수 있을까 끝없는 고민. 오늘도 매점 가서 빵을 하나 샀어. 고작 해줄 수 있는 게 이게 다라서 이걸 받으면 네가 좋아.
ลุยยายบอกลุย
ไปครับ ขาย
เข้มแข็ง
ลุย
กันต่อนะครับ
เข้มแข็ง
그만 입가 고민주는 웃으며 bye bye 한 번 더.
คุณยายเดินตั้งแต่แปดโมงนะครับ
แปดโมงเช้า
ถึงกี่โมงครับคุณยายครับ
แปดโมงกว่าเลย ตั้งแต่ก็สองทุ่ม
โอ
ถึงสองทุ่ม
้
ยายยายต้องเอาเงินไปส่งนะส่งเงินทำส่งเงินนี่มันหลายล้านไปทำเงินมาหลายเจ้า
นั่นแหละครับผม
เดินตั้งแต่แดดออกยันฟ้ามืดเลยใช่ไหม
คุณยายขายนี่มากี่ปีแล้วครับ
เดิน เร็ว
สามสิบกว่าปีครับท่านผู้ชมครับ โดยการ
ตั้งแต่ยังสาวๆเลยอะ ใช่ไหม
아빠는 알까?
건들 건들 걷는 게 난 좋은데 왜 반듯 반듯한 자세만을 원해. 내 꿈은
แล้วปกติคุณยาย ขายอยู่แถวไหนครับหรือว่าเดินอยู่ทั่วไป
เดินไปที่นี่ ยายเดินไปที่
เดินไปทั่วเลยแถวในในเทศบาลเนี่ยนะครับผม
เจ้า จ้าจ้าจ้า
ไกลทีเดียวครับท่านผู้ชมครับก็คือในในเทศบาลจังหวัดแพร่ก็จะมีเนื้อที่อยู่ พอสมควรเลยทีเดียว แต่คุณยายก็จะเดินหมดตั้งแต่อย่างที่บอกนะครับแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มนะครับ
จ้า
คนสู้ชีวิตจริงๆ
사랑해 우리 둘이 둘이 baby. 짧아진 다리와 외모 너는 내게 반하지. 그댈 향한
ยาย หิ้วอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เออที่สองแขนตะกร้ามีตะกร้ามีสาย
เป็นตะกร้าอย่างเดียว
ตะกร้ามีสายแล้วกันอืม มันปลาไปหมดละ
เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นใช้รถเข็น
เออเออเออตรงนั้น
ก็สะดวกขึ้นนะคะ
อันนี้ก็เป็นคันสุดขั้วของคุณยายครับ
Maybe we're just trying too hard, when really it's closer than it is too far.
แล้วก็มี เป็นขายน้ำอยู่ข้างหน้าครับผม ร่มเพื่อกันความร้อนแล้วก็ มีล้อ
วางของ ไม่มีพวงมาลัยไม่มีเกียร์
วางของ
แบบสุดขั้วไปยอดละ เครื่องมือทำมาหากินเลยใช่ไหมคะคุณยาย
เมื่อก่อนคุณยายใช้กัน เป็นแบบตะกร้าแขวนไว้
ค่ะค่ะ
นะครับ
매일 밤 짜릿짜릿한 이 순간 나는 그대의 자꾸만 네 생각이 난 너의 달콤한 향기.
ตอนนั้นก็จะหนักกว่าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
นะ ป้าเจ็บเนี่ยเจ็บตัวป้ามันจะบ้าอ่ะป้าไปหาหมอ
เหนื่อยเนาะ
ก็คุณยายก็บอกว่า
คนมือหิว
เมื่อก่อนนี่ตอนตอนที่ใช้เป็นแบบหิ้วนะครับก็จะเมื่อย ทั้งคอด้วยแล้วก็เมื่อยหลัง
เออ
ก็ต้องต้องไปหาคุณหมอครับ ตอนนี้มีรถเข็นมาก็ช่วยคุณยายแบ่งเบาภาระได้เยอะทีเดียวครับผม
Turn it up, it's five minutes to midnight. You're coming home with me tonight.
ตอนนี้คุณยายจะไม่ปวดขานะคะแต่หนูเริ่มละเริ่มละหนูจะปวดแทนยายนะ
ปวด ปวดบอก ยายบอกคือน้องนั่งรถไปน่ะ
แต่หนูทนได้
นั่งรถไปน่ะ
ไม่ไม่
คุณยายก็บอกให้เราไปขึ้นรถตลอดครับ
ไอ้ตีวอรถมาน่ะตี วอรถมาเหรอ
ผมเอารถมานู่นจอดอยู่หน้าพีทีนู่นครับ
โอ้ยังมาไปเอาไปน่ะ
ผมชอบเดินครับ
มาเดินเข็นช่วยขาช่วยคุณยายขายของ
ชั่วโมงน้องๆนึงกะลูกสาวๆนึงกะ
사랑해 우리 둘이 둘이 baby. 잘 빠진 다리와 외모 너는 내게 반하지.
วันนี้คนจะไม่ซื้อคุณยายก็เพราะพวกเราเนี่ยแหละค่ะ เดินกันตามคุณยายเป็นขบวนเลย ไม่มีใครกล้าเรียกคุณยายเลยอะ
Maybe we're just trying too hard, when really it's closer than it is too far.
คุณยายข้ามข้ามแยกแบบว่าไม่มีเกรงกลัวรถใดๆทั้งสิ้น
โหดมากรถมาคุณยายหยุดให้ฉันไปก่อน
ได้
วิ่งตามไม่ทันเลยอ่ะ
Cause I'm in too deep and I'm trying to keep up above in my head instead of going under.
จริงๆการเข็นรถนะครับมันมันมันไม่ใช่ว่ามันจะเหนื่อยหรือว่าลำบากอะไรนะครับแต่ว่าก็ มันก็จะมีเรื่องของความร้อนนั่นแหละครับแต่ว่าอันนี้มันก็เป็นอาชีพของคุณยายนะครับแล้วก็ ตอนนี้ ผมลองเข็นดูเป็นช่วงที่ผมลองเข็นดูนะครับ ก็โอเคอยู่นะใช้ได้อยู่ คือร้อนอยู่ <laughs> เหนื่อยอยู่ คุณยายสามารถที่จะเข็นรถคันนี้รอบตัวเมืองแพร่ได้นะครับก็ถือว่า แข็งแรงพอสมควรเลยครับผมครับ
Maybe we're just trying too hard, when really it's closer than it is too far.
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับผมครับ ผู้ใดที่หิวข้าวหรือว่าหิวน้ำนะครับเชิญทางนี้นะครับ
คุณยายบอกคุณยายอายุเกือบเจ็ดสิบแล้วคุณผู้ชมแต่แบบ
ยังทำงาน
ยังเดินได้ขนาดนี้สุดยอด ขนาดเราอายุแค่แบบยี่สิบกว่าเดินยังจะเป็นลมไม่ผ่าแล้วว่าอะไรอ่ะ คุณยายคะเคยคิดอยากเปลี่ยนอาชีพไหม ไปทำอย่างอื่นอะไรเงี้ย
เพียนนะ มันมีอย่างไรกัน
ไปเดินแบบอะไรเงี้ย เอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหมเป็นเป็นไปเป็นจะเปลี่ยนรองเท้ากับหนูเลย
นักร้อง
เราไม่เป็น
ร้องไม่เป็นไม่เชื่อร้องเป็นไง
그만 입가 꾸민 줄 웃으며 bye bye.
นี่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นแผนที่ของจังหวัดแพร่นะครับ ตัวเมืองก็จะประมาณขนาดนี้ครับ เทียบตามสเกลแล้ว อันนี้เป็นสเกล อะไรของของเขาก็ไม่รู้แหละแต่ว่าคือปกติคุณยายอ่ะจะเดินรอบนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ หนุกหนานโอเค วันนี้เรา เหนื่อยจริงๆ น้ำแข็งก่อนหน้าก่อนตาครับ หนาวมาก ไปลุยกันต่อดีกว่าครับ คุณยายเดินเร็วจริงๆอ่ะ
The quarterback, seen it all before. I want my money back.
คืออันนี้เป็นอุปกรณ์เสริม ไม่ไหวจริงๆ
The whole damn world is just as
ตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดแพร่ปีดาครับ ก็จะมีร้านพระที่ผมชอบมาสมสู่อยู่บ่อยๆครับ นี่ครับก็มี คุณลุงกับคุณพี่แวะแวะมาดูหน่อยครับ ก็นี่ครับคุณลุงครับ แล้วก็คุณพี่นี่ เลี่ยมพระให้ผมมาจำครับ ถ้าเกิดใครผ่านมายังไงก็ แวะมาหาคุณลุงได้ตลอดครับ คุณลุงสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมครับ ไปไปช่วยคุณป้าขายของกันต่อครับผมครับ
The whole damn world is just as upset.
ไปนู่นแล้วท่านผู้ชม เร็วอะ เหนื่อยอะ คือคุณป้าเขาเหมือนกับออกกำลังกายมาทุกวันนะครับ ไม่ใช่ออกกำลังกายขายของมาอย่างนี้มาทุกวัน ก็เลย ดูแข็งแรงผิดมนุษย์มนา <laughs> ที่อายุเท่ากันนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมว่า ต้องรีบแล้วล่ะ หายไปแล้วครับ ตอนนี้คุณป้า
You can step to me. Didn't you see me walking through the door? Maybe I should turn it up a little bit more. I can't help but feel responsible.
จากที่ดูคุณยายนะครับ ตอนนี้เราก็เดินตามหลังคุณยายอยู่เรื่อยๆนะครับ คุณยายไม่เหนื่อยเลย คือคุณยายมีความสุขกับ กับการได้ เข็นรถขายของของของแกนะครับ ก็ นี่แหละครับคันสุดขั้วอีกคันหนึ่ง สุดขั้วจริงๆทั้งทั้งคนทั้งรถ ผมไม่ไหวละ เดินตามหลังดีกว่า
Maybe we're just trying too hard, when really it's closer than it is too far.
พี่ชินแมนมากค่ะ
ไม่ใส่มาน้ำมะพร้าว
ให้อยู่กับคุณยายเข็นตึ๊ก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  สุดยอด หาอะไรคะ
เอาโทรศัพท์
หาโทรศัพท์ กิ๊กโทรมา กิ๊กโทรมา
ให้ให้ต้องกูถ้าหนูกดเลยน้ำมะพร้าวอยู่ตรงนี้
ร้อนไม่ไหวละ
ขอโชว์ขอโชว์เซ็กซี่นิดนึงครับ ผมก็ใส่สูทมาเป็นงั้นแหละ แต่ว่าตอนนี้มันเป็น ผ้าเช็ดหน้า เราอยู่ที่เหมืองหิตพัฒนาครับเหมืองหิตเหมืองหิตครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเหมืองหิต ก็คุณยายจะมาอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะรอน้ำมะพร้าวครับผม วันนี้คุณยายโทรสั่งน้ำมะพร้าวอยู่
The whole damn world is just as obsessed with who's
ถ้าเกิดในในกล่องนี้จะหมดเมื่อไหร่คุณยายก็จะโทรเพื่อที่จะเรียกให้เจ้านี้เขามาเติม
Cause I'm in too deep and I'm trying to keep up above in my
ตอนนี้เรารอคุณยายสั่งน้ำมะพร้าวอยู่เรามาเจาะลึกคันสุดขั้ววันนี้ของเราดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ
Through the door. Maybe I should turn it up a little bit more. I can't help but feel responsible for what the girls hate.
อันนี้สำคัญสุด กล่องโฟมนี้เอาไว้สำหรับ บรรจุน้ำครับ
จะเก็บความเย็นอะไรอย่างนี้ค่ะ เพราะว่าคุณยายต้องเดินตากแดดทั้งวันเลย
ร้อน
น้ำเก็บน้ำแข็ง
ร้อนมากด้วยครับ
ร้อนมากๆก็เอาหัวลงไปจุ่ม
พูดถึงความร้อนเรามีร่มนะครับ
แล้วอยากจะ present ว่าเพิ่งซื้อค่ะป้ายังอยู่ป้ายังอยู่
ป้ายหมีน้อย
แล้วก็ต่อไป
<laughs> นี่ก็ต้องมีล้อสองล้อนะครับ อันนี้คืออะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> แต่นี่อีโต้แน่นอนครับ
ก็
มีดอ่า
อันนี้แหละ ถ้าพี่ชิวทำคุณยายโมโห คุณยายจะใช้อันนี้แหละค่ะ
ทำอะไรผมครับ ผมฟันไม่เข้านะครับ
เฮ้แต่ได้ข่าวโดนฟันมาเยอะนะ เฮ้ย ฟันอะไร ตับมันตับมันน้ำมะพร้าวมา
มาเลยครับน้ำมะพร้าวครับท่านผู้ชม
น้ำมะพร้าวมาแล้วค่ะ
มาดูครับการบรรจุ
Yo, top of the crown, rape the queen, the fatal mistake in your cradle can't shake the dreams, the fire inside of your phonograph, battle with gas and give you room to breathe through inadequate mask. Everybody in front, let me see you pumping your fist. If you up in the back row and you rocking with this, come on, keeping your speaker knocking, jumping, banging, bumping, blazing hot, calling all three.